และผลการคัดเลือกนะครับ ทุนเรียนฟรี สี่ ปี มหาวิทยาลัย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของเรานะครับ หนึ่งสิทธิ์ของโรงเรียนเราปีนี้ได้แก่
ภูริชญา
จอมขวัญครับผมปรบมือ
มันก็เป็นอีกครั้งที่เยนนี่ จอมขวัญได้รับสิ่งที่ฉันควรได้รับ หรือเปล่า <laughs> แล้วเรื่องอะไรที่ฉันต้องแพ้ตลอด
โอ๊ยพ่อตกใจหมด
แล้วจะปิดไฟทำไม ไม่รู้หรอมันเสียสายตา
มันเป็น feeling ไงพ่อ พ่อไม่เข้าใจหรอก ไปนอนได้แล้วพ่อ
ทำไมไม่เอาเวลาไปอ่านหนังสือบ้าง จะได้ทุนเหมือนลูกคนอื่นเขา
จ้าจ้าจ้า
หึ ลูกคนอื่น ได้
เห็นใส
แบบนี้ยังจะได้ทุนอยู่ไหมคะ
นึกว่าจอมขวัญ
แบบนี้ก็ได้เหรอแย่มาก
จอมปลอมนี่หว่า
เธอจะอธิบายเรื่องนี้ให้ครูฟังยังไงจอมขวัญ
คือหนูไม่รู้จริงๆนะคะ ในรูปไม่ใช่หนูแน่นอนค่ะ ต้องมีคนตัดต่อ ไม่ใช่สิคะ คือหนูได้ยินมาว่า เอ ไอ สามารถทำแบบนี้ได้นะคะ
พอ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 ครูเสียใจนะ แต่ครูต้องระงับชื่อเธอไว้ก่อน เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงทั้งหมด เชิญครับ
นี่เราทำอะไรลงไป เด็กผู้หญิงรุ่นราวคราวเดียวกับฉัน ที่ชีวิตก็ไม่ได้ดีไปกว่าฉันเลย
นี่แหละนี่แหละไอ้เด็กหลุดทุน
นี่เหรอ มันถูกต้องแล้วเหรอ
เรารู้เรื่องทั้งหมดแล้วนะ
เรื่องทุนน่ะเหรอ
ใช่ ครูท่านเล่าให้เราฟังหมดแล้ว
ครูคะ เรื่องทั้งหมดที่เกี่ยวกับจอมขวัญ ฝีมือหนูเองค่ะ หนูอยากได้ทุนเรียนฟรี หนูแค่อยากได้รับความสนใจเหมือนที่จอมขวัญได้รับค่ะ
ฝ่ายไอทีเขาก็เริ่มสงสัยแล้วว่ารูปเนี้ยเป็นรูป เอ ไอ มันก็ดีแล้วแหละที่เธอกล้ายอมรับ แต่ครูก็ต้องทำทันบนเธอไว้อยู่ดี เข้าใจไหม
เราขอโทษนะ อืม โกรธเราหน่อยก็ได้นะ เราน่าจะสบายใจกว่านี้ เราทำลายชีวิตเธอเลยนะ
เราก็โกรธไปแล้วแหละ แล้วมันก็จบไปแล้วด้วย แล้วครูก็บอกว่าเธออะเดินไปบอกความจริงเอง นี่ชมพู่ มันจะดีกว่าไหม ถ้าเธอใช้ เอ ไอ ให้มันเกิดประโยชน์มากกว่านี้ เราอยากลองทำ YouTube อ่ะ เขาว่ากันว่ามันสร้างรายได้ได้ด้วยนะ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับ เอ ไอ อ่ะ
เอ้า เธอก็ใช้ เอ ไอ ช่วยสิ สร้างรูป สร้างคลิป ตัดต่อ ทำสคริปต์ แล้วก็พากย์เสียงด้วยนะ
ขายฝันไหมนี่
ก็ต้องลองดู เอ ไอ ไม่ได้ดีหรือร้ายด้วยตัวมันเอง แต่มันจะสะท้อนเจตนาของผู้ออกแบบ ดาบสองคมเล่มนี้จึงต้องการจริยธรรมเป็นปลอกหุ้มเสมอ
เทคโนโลยี เอ ไอ ไม่มีศีลธรรมในตัวมันเอง คนที่ใช้งานต่างหากที่จะกำหนดว่ามันคืออาวุธที่ทำลายคนอื่น หรือคือเครื่องมือที่ช่วยสร้างโลกให้ดีขึ้น